องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าขอน้อมกราบไหว้บูชาคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอน้อมกราบไหว้บูชาสักการะบูชาด้วยเสียงเก้า ในกาลทุกเมื่อแล บัดนี้ เป็นเวลาอันดี เป็นเวลามงคลอย่างยิ่งที่เราท่านทั้งหลาย ได้มาสมาคมกันได้มาสวดมนต์ไหว้พระ ได้มาฟังธรรม ธรรมสวนะได้มาฟังธรรมก่อนเข้าพรรษา เราพระครูบาบุญชุ่มขออำลาลูกศิษย์ลูกหา ทั้งหลาย ที่ประเทศไทย จะไปจำพรรษาอยู่ที่ประเทศเมียนมาที่ชายแดนจีนที่ถ้ำพระบาทผาช้าง เมืองแฮ่เมืองขัน ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อ 20 ปี 30 ปีก่อนครูบาบุญชุ่มเคยไปจำพรรษาที่นั่น ได้3 พรรษา4 พรรษาแล้ว พรรษานี้อายุของเรา อายุของครูบาบุญชุ่มก็60 กว่าแล้ว62จะเข้า63ก็จะไปจำพรรษาที่นี่อีกพรรษาหนึ่งครั้งแรก นึกว่าจะไปจำพรรษาที่ประเทศภูฏานกับองค์กษัตริย์จิมมี่แต่ว่าเวลามันไม่ทัน เลยปีนี้ก็เลยจะจำพรรษาอยู่ที่ ถ้ำพระบาทเมืองแฮ่เมืองขันที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคน ก่อนจะเข้าพรรษาก็ต้องตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติธรรม บูชาพระพุทธเจ้าลูกศิษย์ลูกหาทุกผู้ทุกคนก็ต้องตั้งใจปฏิบัติธรรม ตามคำสอนพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ก็ต้องเข้าพรรษา ศรัทธาลูกศิษย์ทั้งหลายก็ต้องเข้าพรรษาจำศีล จำธรรมปฏิบัติตามคำสอน แห่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเว้นจากการทำบาปทั้งปวง <coughs> ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์สะอาดปราศจากมลทินสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายมีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นต้องลดละเลิกหลุดลอยปล่อยวาง กิเลสตัณหาความโลภความโกรธความหลง แล้วก็เว้นจากการดื่มเหล้าสุรายาเมาของเสพติดทั้งหลาย ที่จะเป็นเหตุให้เราประมาท เป็นเหตุให้สติปัญญาของเราเสื่อม เราจะเข้าพรรษาหรือไม่เข้าพรรษาก็ต้องอย่าดื่มเหล้าอย่าดื่มสุรายาเมาของเสพติดทั้งหลาย แล้วก็มันปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่งที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนอมตะวาจา ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดมาในโลกนี้โลกนี้ก็จะมืดมิดปิดไปหมด ไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปไม่รู้จักสิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่ว ตอนนี้พระพุทธเจ้าได้บังเกิดมาในโลกแล้ว แล้วก็พระพุทธองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ยังตั้งพระพุทธศาสนาไว้ 5,000 ปี 5,000 พระวรรษา ไว้โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต ชีวิตจะมีคุณค่า ถ้ารู้จักใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ให้ทำประโยชน์ตนให้ถึงที่สุด ทำประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้อง ทำประโยชน์แก่สังคม ทำประโยชน์แก่แผ่นดิน ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ทำประโยชน์แก่ชาวโลกทั้งหลาย สรรพสัตว์ร่วมโลกทั้งหลาย ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ พากันตั้งจิตตั้งใจให้ดี ให้มีจิตใจเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แล้วก็มีกายกรรมเมตตา วจีกรรมเมตตา มโนกรรมเมตตา รักศีลห้า รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เว้นจากการลักของผู้อื่น เว้นจากการผิดประเวณีลูกเมียคนอื่น เว้นจากการโกหกมดเท็จ พูดคำหยาบ พูดคำเพ้อเจ้อ คำเหลวไหล พูดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ แล้วก็เว้นจากการดื่มสุรายาเมา ของเสพติดทั้งหลาย แล้วก็พากันปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษา เสด็จพ่อ ร.10 ในหลวงของประเทศไทยเรา ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจงพากันบำเพ็ญบุญ บางคนก็ปล่อยวัว ปล่อยควาย ปล่อยสัตว์ บางคนก็ทำประโยชน์ ทำมูลนิธิ บริจาคเงิน บริจาคโลหิต บางคนก็สร้างบุญกุศลหลายอย่างหลายประการ ถวายเป็นพระราชกุศล ขอน้อมจิตน้อมเกล้า ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ท่าน ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลหาประมาณไม่ได้ แล้วก็พระองค์ท่านทรงดูแลครูบาบุญชุ่ม เราเป็นคนไข้ของพระองค์ท่านดูแลครูบามาโดยตลอด แล้วก็ถ้าจะบวกเป็นเงินก็ร่วมหลายล้าน ร่วมตั้ง 4-5 ล้านแล้ว ค่าเครื่องบิน ค่ายารักษาโรคทุกสิ่งทุกอย่าง เราพระครูบาบุญชุ่มก็ไม่ลืมบุญคุณพระองค์ท่าน ขอน้อมจิตน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ท่านทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ทรงสำเร็จสมความมุ่งมาดปรารถนาทั้งโลกิยสมบัติ โลกุตตรสมบัติ มีพระประสงค์จำนงสิ่งใด ขอให้ได้สำเร็จสมความปรารถนาทั้งทางโลกทางธรรม ขอทรงเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยมีทุกคนให้มีความรัก ความสามัคคีกัน อย่าแตกแยกกัน อย่าแตกเป็นกลุ่มเป็นพวกเราเกิดมาเป็นพ่อเดียวกันแม่เดียวกันศาสนาเดียวกันประเทศเดียวกันให้รักกันสามัคคีกันแล้วก็สร้างคุณงามความดีตอบแทนแก่แผ่นดินตอบแทนแก่ประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็พากัน ทำแต่สิ่งที่ดีๆเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องมีดีสามอย่างหนึ่งใจดีสองพูดจาดีๆสามทำสิ่งที่ดีๆจะได้ของดีไม่ต้องไปขอของดีจากพระองค์ไหนอีกแล้ว ทานก็มีในจิตใจของเราศีลภาวนาก็มีในจิตใจเราศีลสมาธิปัญญาก็มีอยู่ในจิตใจของเราศีลกำจัดกิเลสอย่างหยาบสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลางปัญญาญาณกำจัดกิเลสอย่างละเอียดอนุสัย ฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์เรามีบุญกุศลที่สุดที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาตาเราก็ไม่บอดหูเราก็ไม่หนวกไม่เป็นคนบ้าคนใบ้เป็นคนที่ดีมีสติปัญญาเราอย่าประมาทชีวิตอย่าปล่อยเวรวันเวลาผ่านไปโดยเปล่า ทุกวันชีวิตของเราก็ต้องผ่อนส่งให้แก่พญามัจจุราชอย่างพระครูบาบุญชุ่มตอนนี้ฟันก็หลุดไปสองซี่แล้ว แล้วก็เนื้อหนังก็เหี่ยวไปเรี่ยวแรงก็หมดไปแก่ไปเฒ่าไปทุกวันทุกวันทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาบังคับอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตนตัวเราไม่ให้เกิดก็เกิดไม่ให้แก่ก็แก่ไม่ให้เจ็บก็เจ็บไม่ให้ตายก็ตายสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงย่อมมีความดับไปเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาสังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเสื่อมโทรมในท่ามกลางมีความดับไปสิ้นไปเสื่อม ไปสลายไปในที่สุดดินก็ต้องคืนให้แก่ดินน้ำก็คืนให้แก่น้ำลมก็คืนให้แก่ลมไฟก็คืนให้แก่ไฟอากาศก็คืนให้แก่อากาศ วิญญาณธาตุก็คืนให้แก่วิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง รูปก็เป็นอนัตตาเวทนาก็อนัตตาสัญญาก็อนัตตา สังขารก็อนัตตาวิญญาณก็อนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาสุญญตาอันว่างเปล่าจากตัวตนฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิตเรามีบุญที่สุดที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในภัทรกัปนี้ มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์คือพระพุทธเจ้ากกุสันทะพระพุทธเจ้าโกนากัมมนะ พระพุทธเจ้ากัสสปะพระพุทธเจ้าโคตมะองค์ปัจจุบันในพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาบังเกิดในภายภาคหน้า แต่ละสมัยอายุของพระพุทธเจ้าก็ไม่เสมอกัน สมัยพระพุทธเจ้ากกุสันทะอายุมนุษย์ยืนยาว 40,000 ปี ถึงมาศาสนาพระพุทธเจ้าโคนาคมนะอายุมนุษย์ของคนเรายาว 30,000 ปี ถึงมาศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสปะอายุมนุษย์ลดลงน้อยมา 20,000 ปี ถึงมาศาสนาพระพุทธเจ้ามหาสมณะโคดมปัจจุบันอายุคนเราน้อยเดียวได้แค่100 ปีเอง ตอนนี้100 ปีลดไป1 ปี100 ปีลดไป1 ปีอายุของมนุษย์เราเฉลี่ยแล้วก็จะเหลืออยู่75 ปีหรือ65 ปีเท่านั้น อีกหน่อยอายุของมนุษย์จะลดน้อยถอยลงเหลือแค่10 ปี แล้วจะเกิดเป็นกิริยุค กิริยุคเราก็จะเกิดฆ่าฟันกันตาย เหลือน้อยเดียว3 ส่วนจะเหลือแค่ส่วนเดียวแล้วก็ อายุจะน้อยลงแล้วก็จะมา ที่กลัวตายก็จะไปหลบอยู่ในถ้ำในป่าในเขา7 วัน 7 คืนเกิดมิคสัญญีฆ่าฟันกันตาย เกิดเป็นโรคระบาดตายแล้วก็ เป็นโรคอดอยากตาย แล้วก็สัตว์โลกทั้งหลายก็ รู้ว่า เราเกิดมาแล้วได้มาเบียดเบียนกันแล้วทุกข์ยากลำบากแล้วก็จะมาสร้างคุณงามความดีใหม่ สร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลอายุมนุษย์ก็จะยืนขึ้นยืนขึ้น10 ปี 20 30 ปีถึง100 ปีถึง 1,000 ปี 2,000 3,000 4,000 5,000 ปี ถึง 10,000 ปี 20,000 30,000 40,000 50,000 ปี 60,000 70,000 80,000 ปี 90,000 100,000 ถึงอายุ 100,000 ปีก็คือแสนปีแสนปีกว่าๆแล้วก็ได้ชื่อว่าอสงไขย อายุมนุษย์ลดลงมาถึงแสนปีเมื่อใด พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอาน ถ้าเป็นชาวจีนก็เป็นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์เป็นพระแม่กวนอิมนี่แหละ จะมาเป็นพระศรีอริยเมตไตรบังเกิดในโลกข้างหน้า ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาทชีวิต จงตั้งสติให้ดีทำหน้าที่ให้ถูกต้องเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นลูกที่ดีของ พ่อแม่เป็นพ่อแม่ที่ดี ของลูกเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีของลูกศิษย์เป็นประชาชนพลเมืองที่ดีของประเทศชาติบ้านเมือง จงรักกันสามัคคีกันเกื้อกูลกันอุดหนุนซึ่งกันในการช่วยเหลือเผื่อแผ่ ผู้ด้อยโอกาสแล้วก็หมั่นบำเพ็ญบุญให้ทาน รักษาศีลจำเริญเมตตาภาวนาพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติเจริญสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละทั้งห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แล้วก็โพชฌงค์ธรรมทั้งเจ็ดสติธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา เจริญอริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจามีวาจาชอบสัมมากัมมันตะมีการงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาสติมีความระลึกชอบสัมมาสมาธิมีจิตตั้งมั่นชอบรวมแล้วก็คือโพธิปักขิยธรรม37ประการ แล้วก็ให้มีจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้เจริญพุทธานุสติ เมตตาอสุภังมรณังนุสติ ทั้งสี่นี้ทุกวันอย่าประมาทชีวิต เราอาจจะตายวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้เราไม่ตายวันนี้เราก็ตายวันหน้าไม่ตายเดือนนี้ก็ตายเดือนหน้าไม่ตายปีนี้ก็ตายปีหน้าชีวิตไม่แน่นอนความตายมีแน่นอนแก่เราให้มันพิจารณาทุกวันทุกวันว่าเรามีความเกิดเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้และพิจารณากรรมของตัวเองและกรรมของสัตว์ทั้งหลายกัมมะสกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารโนยังกัมมังกริสามิกริยานังวาปาปะกังวาทัสสะทายโทภวิสามิติเรามีกรรมเป็นกรรมของตนเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้องญาติพี่น้อง เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมสิ่งใดไว้ไม่ว่าบุญหรือบาปดีหรือชั่วก็ตามเราจะต้องได้รับผลกรรมอันนั้นแน่นอน ให้มันพิจารณาถึงกรรมตลอดเว้นจากกรรมดำอกุศลทำแต่กรรมขาวบุญกุศลอยู่ตลอดอย่าประมาทในชีวิตรักษาจิตใจให้ดีอย่าให้มีความโลภความโกรธความหลง ความมิจฉาทิฏฐิ ให้มีสัมมาทิฏฐิอยู่ในจิตใจให้มีปัญญาสัมมาทิฏฐินำหน้าอยู่ตลอด แล้วก็ให้มันพิจารณาโลกธรรมแปดมีลาภเสริมลาภมียศเสริมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์เป็นธรรมดาในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีลาภก็อย่ายินดีไม่มีลาภก็อย่ายินร้ายมียศก็อย่ายินดีเสื่อมยศเสียยศก็อย่ายินร้าย มีสรรเสริญก็อย่ายินดีมีนินทาก็อย่ายินร้ายมีสุขก็อย่ายินดีมีทุกข์ก็อย่ายินร้าย ให้รู้รักษาใจให้ดีจิตใจของเรานี่สำคัญที่สุดเจ็บกายอย่าเจ็บใจป่วยกายอย่าป่วยใจหนักกายอย่าหนักใจร้อนกายอย่าร้อนใจ ทุกข์กายอย่าทุกข์ใจ เหนื่อยกายอย่าเหนื่อยใจเวทนากายอย่าเวทนาใจรักษาจิตใจให้ดีตั้งสติให้ดีทำหน้าที่ให้ถูกต้องปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็จะได้พ้นจากโอฆะวัฏสงสารพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายในโลกนี้จะได้ถึงสุขสามประการคือสมบัติอันมีในมนุษย์สมบัติอันมีในสวรรค์สมบัติอันมีในพระนิพพาน ฉะนั้นในวันนี้ขออำลาท่านทั้งหลายไปจำพรรษาไปแผ่เมตตาอีก3 เดือน 4 เดือนถึงจะได้มาพบกันถึงวันเกิด วันที่ 9 มกราคมก็จะได้มาทำบุญแผ่เมตตาที่ มูลนิธิพระธาตุดอยเวียงแก้วอีก โดยมีท่าน ว่าที่คุณหญิงพัชรพรยิ้มแย้มพ่อพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มเป็นประธานมูลนิธิท่านมหาทองสุขลูกศิษย์ลูกหาทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันช่วยกันสร้างวัดวาศาสนาแล้วก็สร้างโรงเรียนท่านหมอประเสริฐประสาททองโอสถแม่วันลีประสาททองประทัดประสาททองโอสถลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่ร่วมกันสร้างแล้วก็ รองประธานมูลนิธิพี่ต๋อย ลูกจุ๋มลูกจุ้ยด็อกเตอร์ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่ช่วยกันสร้างบารมีสร้างบุญกุศลรู้สึกปีติยินดีที่สุดที่ทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็เห็นประโยชน์ที่ครูบาพ่อตั้งไว้สมัยแต่ก่อน ตั้งชื่อว่าเป็นมูลนิธิครูบาบุญชุ่มเราเปลี่ยนมาเป็นมูลนิธิดอยเวียงแก้วอุปถัมภ์โดยครูบาบุญชุ่ม อันนี้มันถูกต้อง เพราะว่าไม่ใช่ครูบาบุญชุ่มไม่ใช่เป็นเจ้าของใครจะมาร่วมเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่เราจะได้สร้างบำเพ็ญบารมีไปแล้วก็ท่านหมอประเสริฐประสาททองโอสถก็จะมาสร้างอนุสรณ์สถาน มหาเจดีย์ ร่วมเป็นเงินประมาณ100 กว่าล้านนอกจากนั้นก็ลูกศิษย์มาก็ช่วยกันสร้างช่วยกันทำ เราจะปลูกกุฏิกรรมฐานอีก30 หลังเราจะสร้างวัดจีนวัดทิเบตวัดไต้หวัน อีกแล้วก็จะปลูกต้นไม้สวนพุทธอุทยานต้นไม้ให้ครบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ให้มีที่ไหนเหมือนในโลกนี้ตรงนี้นี่ให้ทำดีที่สุดยิ่งกว่าประเทศอินเดียที่พุทธคยา ยังแคบนิดเดียวอีกหน่อยก็จะทำพุทธคยาองค์เล็กๆไว้ ทำสถานที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาปรินิพพาน จำลองเล็กๆไว้ที่พระธาตุดอยเวียงแก้วให้ครบทุกอย่าง แล้วก็มีที่ปฏิบัติธรรมด้วย สถานที่ปฏิบัติธรรมทั้งวัชรยานมหายานเถรวาทให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉะนั้นขอเมตตาแค่นี้ขอให้ท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จผลสมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งโลกิยสมบัติโลกุตตรสมบัติให้มียศมีศักดิ์ให้ได้เป็นเศรษฐีบุญเศรษฐีปัญญาเงินทองเข้าของสมบัติไหลมาเทมาสร้างบุญญาบารมีให้แก่กล้าให้มีสติปัญญาดวงตาเห็นธรรมให้ได้บรรลุถึงซึ่งมรรคผลนิพพานสมความปรารถนาทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนามโดยเถิด สาธุ เราท่านทั้งหลาย มีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนา คำสั่งสอน อมตะวาจา นำพาพ้นจากทุกข์ได้จริง ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจ อันบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้ใสสะอาด ปราศจากมลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย ความโลภโกรธหลงเป็นต้น ยารักษาความโลภ
ยารักษาความโลภ
หมั่นให้ทาน
หมั่นให้ทาน
ยารักษาความโกรธ
ยารักษาความโกรธ
หมั่นรักษาศีล
หมั่นรักษาศีล
มีจิตเมตตา
มีจิตเมตตา
ยารักษาความหลง
ยารักษาความ
หมั่นเจริญ
หมั่นเจริญ
สมถะ
สมถะ
วิปัสสนา
วิปัสสนา
ตาของเรานี่เหมือนงู
ตาของเราเหมือนงู
หูของเราเหมือนจระเข้
หูของเราเหมือนจระเข้
จมูกของเราเหมือนนก
จมูกของเราเหมือนนก
ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน
ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ใจของเราเหมือนลิง
ใจของเราเหมือนลิง
เอาสติมาติง
เอาสติมาติง
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีความศรัทธา
ถ้าใจเรามีความศรัทธา
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีความเพียร
ถ้าใจเรามีความ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสติ
ถ้าใจเรามีสติ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสมาธิ
ถ้าใจเรามีสมาธิ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีปัญญา
ถ้าใจเรามีปัญญา
อย่าเห็นแก่ตัว
อย่าเห็นแก่ตัว
อย่าโมประมาท
อย่าโมประมาท
อย่าขาดสติ
อย่าขาดสติ
สมาธิมั่นคง
สมาธิมั่นคง
ดำรงความซื่อสัตย์
ดำรงความซื่อสัตย์
มีสัจจะต่อตัวเอง
มีสัจจะต่อตัวเอง
ยำเกรงต่อเทวดาฟ้าดิน
ยำเกรงต่อเทวดาฟ้าดิน
อย่ากินสินบน
อย่ากินสินบน
อย่าละคนด้วยคนชั่ว
อย่าละคนด้วยคนชั่ว
อย่าโม่ทางไปสู่อบาย
อย่าโม่ทางไปสู่อบาย
ทำกายวาจาใจให้สะอาด
ทำกายวาจาใจให้สะอาด
บุญต้องรีบหา
บุญต้องรีบหา
บาปต้องรีบละ
บาปต้องรีบละ
ทำใจสงบเย็น
ทำใจสงบเย็น
มีเมตตาเหมือนพระ
มีเมตตาเหมือนพระ
ย่อมชนะมาร
ย่อมชนะมาร
อยากร่ำรวยสมบัติ
อยากร่ำรวยสมบัติ
ต้องหมั่นให้ทาน
ต้องหมั่นให้ทาน
อยากรูปงาม
อยากรูปงาม
ต้องรักษาศีล
ต้องรักษาศีล
มีจิตเมตตา
มีจิตเมตตา
อยากพ้นภัย
อยากพ้นภัย
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ต้องหมั่นเจริญ
ต้องหมั่นเจริญ
สมถะ
สมถะ
วิปัสสนา
วิปัสสนา
ผู้รู้
ผู้รู้
แสวงหาทางนิพพาน
แสวงหาทางนิพพาน
มนุษย์เดินวนโลกสงสาร
มนุษย์เดินวนโลกสงสาร
แสวงหาแต่สิ่งสมมติ
แสวงหาแต่สิ่งสมมติ
แสวงหาแต่ความทุกข์
แสวงหาแต่ความทุกข์
อันว่าความทุกข์สุข
อันว่าความทุกข์สุข
อยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ
ที่จิตใจไม่ใช่หรือ
ถ้าใจยึดถือ
ถ้าใจยึดถือ
ก็เป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
ไม่สุขใส
ไม่สุขใส
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ก็เป็นสุข
ก็เป็นสุข
ไม่ต้องทุกข์ใจ
ไม่ต้องทุกข์ใจ
อะไรอะไร
อะไรอะไร
สำคัญอยู่ที่ใจ
สำคัญอยู่ที่ใจ
ของเรานี่เอ่ย
ของเรานี่เอ่ย
นิพพานปัจจโย
นิพพานะปัจจโย
โหตุ
โหตุ
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
พระนิพพาน
พระนิพพาน
เป็นสุขอย่างยิ่ง
เป็นสุขอย่างยิ่ง
ดังนี้แล
ดังนี้แล
สาธุวันตา
มิพันเตสัพพังอปาราทังข้ามัทเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังมายังตาสัพพังสา ธุ สาธุ อนุโมทามิ วันทามิ ภันเต
อิมินา สมณะสัทธา มูลสัทธา อุปาสโก อุปาสิกา สัจจะ สุมา กาลวะ ทาเนนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ยัง โว อะปะฏิรูปัง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจจะ อะสัญจิจจะ อะตีตะโทสัง อะนาคะตะโทสัง ปัจจุปันนะโทสัง สัจเจติตัง ขะมะโวหัง อัจจะยัง อัจจะยะโต ติสวานะ ธัมมา โอทัสเสถะ อริยธัมมานัง ปูจาระหะ ขมาระหะ ปะติฏฐิเต อะเพจะ สัทธาระณะ สัพพะโลกิยะ โลกุตตะระ สุขะสัมปัตตินัง ยาวะ อะระหันตา อะระหันติ มะกัญญาณัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โว นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง
สา
ธุ สาธุ สาธุ